ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อฉ่ำๆอะโวคาโด หรือว่าขนมปังปิ้งร้อนๆตอนเช้า เคยสงสัยกันไหมครับว่า พอเรากินเข้าไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นต่อ คือมันกลายเป็นพลังงาน เป็นกล้ามเนื้อ หรือเป็นส่วนหนึ่งของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเส้นทางเคมีของอาหารหนึ่งมื้อกันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะร่างกายเรานี่ก็เหมือนโรงงานเคมีขนาดใหญ่เลยนะ ทำงานตลอดเวลาเลย
โรงงานเคมี
ใช่ค่ะ อาหารที่เรากินเข้าไปก็คือวัตถุดิบ ซึ่งถ้าเราแบ่งง่าย ๆเลยนะคะ ก็จะมีพวกสารอนินทรีย์ อย่างน้ำแร่ธาตุ แล้วก็กลุ่มที่สำคัญมากๆเลยคือสารอินทรีย์ หรือที่เราเรียกว่าสารชีวโมเลกุล
สารชีวโมเลกุล
ค่ะ เป็นเหมือนทีมงานหลัก สี่ ทีมเลย ก็จะมีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ลิพิด แล้วก็กรดนิวคลีอิกค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ขนมปังกันก่อนเลย ทีมคาร์โบไฮเดรต แหล่งพลังงานด่วนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่เอ่อพลังงานด่วนนี่ก็มีหลายระดับนะคะ
อ๋อมีหลายระดับด้วย
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอย่างกลูโคสในผลไม้เนี่ยมันเหมือนประทัดเลย
ประทัดล่ะครับ
ใช่ค่ะ จุดปุ๊บ ให้พลังงานพรึบเดียว แล้วก็หมดไป ที่เขาเรียกกันว่า sugar rush นั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แต่พอเป็นคาร์โบไฮเดรตในขนมปังหรือข้าว อันนั้นคือแป้ง มันเกิดจากน้ำตาลมาต่อกันยาวๆเลย อันนี้จะเหมือนท่อนซุงที่ค่อยๆไหม้
อ๋อ ให้พลังงานต่อเนื่องกว่า
ใช่ค่ะ ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานกว่าไงคะ
เข้าใจภาพเลยครับ คือต่างกันที่ความเร็วในการปล่อยพลังงานนี่เอง ทีนี้พอเรามีเชื้อเพลิงแล้ว ก็ต้องมีวัสดุก่อสร้าง นั่นก็คือสเต็กหรือโปรตีนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โปรตีนคือวัสดุสำหรับสร้างแล้วก็ซ่อมแซมร่างกาย ถ้าคาร์โบไฮเดรตเป็นเชื้อเพลิง โปรตีนก็คืออิฐเลยค่ะ
อิฐ
ค่ะ โปรตีนจะประกอบขึ้นจากตัวต่อเล็กๆ ที่เรียกว่ากรดอะมิโนมาเรียงเรียงกัน ซึ่งกรดอะมิโนบางตัวก็เหมือนอิฐชนิดพิเศษ ที่โรงงานร่างกายเราผลิตเองไม่ได้นะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ต้องนำเข้าจากการกินอย่างเดียวเลย เช่นจากเนื้อ นม ไข่ พวกนี้ค่ะ
แสมร่างกาย ผมนึกถึงตอนทอดไข่ จากไข่ขาวใส ๆ กลายเป็นสีขาวขุ่น แบบนั้นคือโปรตีนมันเสียสภาพไปแล้วหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ อันนั้นเราเรียกว่าการแปลงสภาพ
แปลงสภาพ
ค่ะ คือความร้อนมันไปทำลายโครงสร้างสามมิติของโปรตีน เหมือนเราทุบอิฐให้เสียรูปไป แต่ตัวโมเลกุลของกรดอะมิโนยังอยู่นะคะ
อ่าครับ
แล้วเรื่องนี้สำคัญกว่าที่คิดนะคะ เพราะเวลาที่เรามีไข้สูงจัดๆที่เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เนี่ย ก็เพราะมันเริ่มไปปรุงสุกโปรตีนสำคัญสำคัญในร่างกายเราให้เสียสภาพจนทำงานไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ เรื่องใกล้ตัวมากเลย งั้นมาถึงส่วนประกอบสุดท้ายในจานอะโวคาโดหรือลิพิดที่เราเรียกติดปากกันว่าไขมัน หลายคนจะกลัวๆหน่อย แต่จริง ๆ มันสำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญสุด ๆ เลยค่ะ ลิพิดหรือไขมันคือโกดังเก็บพลังงานสำรองที่เข้มข้นที่สุดของเราเลย
โกดังพลังงาน
ค่ะ โครงสร้างของไขมันสัตว์ส่วนใหญ่นะคะ มันจะเป็นสายตรงๆ ทำให้อัดกันแน่นจนเป็นของแข็ง
เหมือนเนย
ใช่ค่ะ เหมือนเนยเลย แต่ไขมันจากพืชอย่างน้ำมันมะกอกหรืออะโวคาโด โครงสร้างมันจะมีส่วนที่หักงอทำให้โมเลกุลมันอัดกันไม่สนิท ก็เลยเป็นของเหลวค่ะ
มีหน้าล่ะ เนยถึงเป็นก้อน แต่น้ำมันมะกอกเป็นของเหลว เป็นเพราะโครงสร้างโมเลกุลแค่นั้นเองเหรอเนี่ย น่าทึ่งมากครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง โกดังพลังงาน ร่างกายเราเอามันไปใช้งานพร้อมกันได้ยังไงครับ แล้วเอ่อกรดนิวคลีอิกที่พูดถึงตอนแรกล่ะครับ อยู่ตรงไหน
คำถามสุดท้ายนี่สำคัญเลยค่ะ คือร่างกายเรามีหน่วยรื้อถอนที่เรียกว่ากระบวนการไฮโดรลิซิส
ไฮโดรลิซิส
ค่ะ มันจะใช้น้ำเป็นเหมือนเครื่องมือเล็กๆ เข้าไปตัดสายโซ่ยาวๆ ของสารอาหารพวกนี้ ให้กลับไปเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เพื่อให้ลำไส้ดูดซึมได้
อ๋อ ย่อยให้เล็กลง
ส่วนกรดนิวคลีอิกก็คือ ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ นะคะ เปรียบเสมือนพิมพ์เขียว หรือคู่มือการทำงานของเซลล์ที่อยู่ในอาหารทุกชนิดที่เรากินเข้าไป ร่างกายก็จะย่อยมัน เพื่อเอาชิ้นส่วนไปรีไซเคิลสร้างเป็นพิมพ์เขียวของเราเองค่ะ
สุดยอดเลยครับ เท่ากับว่าอาหารทุกคำที่เรากินเข้าไป คือการส่งทั้งเชื้อเพลิง วัสดุก่อสร้าง โกดังพลังงาน แล้วก็คู่มือการทำงานเข้าไปให้โรงงานเคมีในร่างกายเราทำงานต่อได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็อยากฝากให้คิดต่อนิดนึงนะ จากข้อมูลที่เราคุยกัน จะเห็นว่ามีการทดลองง่ายๆ ในห้องเรียน ที่ใช้สารละลายเบเนดิกตรวจน้ำตาล
ครับครับที่เปลี่ยนสี
ใช่ หรือใช้ไอโอดีนหยดเพื่อดูว่ามีแป้งไหม ลองนึกดูสิคะว่าหลักการพื้นฐานสุดๆ แบบนี้ มันถูกนำไปต่อยอดและพัฒนาไปไกลแค่ไหน ในวงการโภชนาการ การผลิตอาหาร หรือแม้กระทั่งชุดตรวจทางการแพทย์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ